ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดป้ายแดง by จ๊ะเอ๋ค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าขายดีมากๆ แล้วก็ไม่ต้องแต่งเยอะด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ พามาชมนะคะ เดี๋ยวเจ๊เอ๋จะพามาชมนะสำหรับคันนี้นะคะ ที่เป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 1,585,000 บาทนั่นเองค่ะ กับการตกแต่งที่เรา wrap ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ wrap สีทั้งคันเลยเป็นสีเทาแลมโบนั่นเองค่ะ แต่งแบบเรียบๆก็พอนะคะ ไม่ต้องแต่งเยอะนะคะ ใครที่มีงบประมาณแบบนี้แต่ว่าอยากได้สีตัวที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็สามารถ wrap สีได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้าแรงบิดให้ถึง 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ที่จ๊ะเอ๋ทำการตกแต่งนะก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นตัวชุดแต่งที่เป็นตัวกระจังหน้าของวิกเตอร์นั่นเองนะ ตัวนี้นะคะเป็นอ๋อโทษทีเป็นกระจังหน้านะคะ ที่เป็นตัวฟอนต์ FORD นะคะ ตัวนี้นะคะให้ตัวอักษรที่เป็นสีดำนะคะ ที่ match แล้วก็ตัดกับตัวรถมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอักษรสีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเปลี่ยนเป็นกันชนด้านล่างของกันชนหน้าที่เป็นของตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เล่นเป็นสี two-tone ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวเซ็นเซอร์มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวบวกแพ็กเกจเนี่ย ต้องบอกว่ามีออปชันที่เป็นตัวระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครอยากได้ราคารถไม่เกิน1.6 ล้านนะคะ แต่อยากได้ออปชันที่เป็น full option มีระบบความปลอดภัยเหมือนตัวไทเทเนียมนะคะ ซื้อตัวสปอร์ตบวกแพ็คก็พอนะคะ เพราะว่ามีตัวกันชนด้านหน้าเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบขับตามรถคันหน้าได้ด้วย มาพร้อม lane keep นะคะ แล้วก็ตัวฟังก์ชันที่ เป็นตัวระบบ Stop and Go มาให้นะคะ ตัวนี้นะการระบบการตรวจจับคนเดินถนนและก็จักรยานนั่นเองนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะก็ใส่คิ้วล้อนะคะ ที่เป็นลายฟันเฟืองนะ เป็นคิ้วล้อที่เป็นสีดำนะคะ เป็นตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะ ใครอยากได้ดำเงาดำด้าน หรืออยากจะได้เป็นสีแปลกๆนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ เราสามารถทำให้ได้นะคะ ตามใจลูกค้าเลยนะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นช่วงล่างเดิม แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวล้อแม็กที่เป็นล้อเดิมนะคะ ไม่ได้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะ หรือใครอยากจะได้แบบ อารมณ์แบบว่าที่แบบเอ้ยอยากเปลี่ยนล้อแม็กลายนู้นลายนี้เจ๊ก็มีให้เยอะเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ wrap สีเทาทั้งคัน แต่ว่าเล่นลูกเล่นเป็น two-tone ด้านบนหลังคานะคะ ตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นตัวหลังคาดำนะคะ เป็นหลังคาดำที่เป็นสี สีดำเงานะคะเขาเรียกว่าสีดำเงานั่นเองนะแบบนี้นะคะแบบนี้เลยเนาะ สวยมากๆนะคะใครที่แบบคุมโทนอยากได้ความดุดันแล้วก็อยากได้ความเป็น luxury นะคะต้องแต่งแบบนี้นะแต่งแบบนี้นะแต่ว่าในส่วนของตัวที่เป็นมือจับนะคะที่เป็นมือจับประตูไม่ต้องเปลี่ยนนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะคือทำสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ระบบความปลอดภัยด้านข้างก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ blind spot การเตือนมุมอับสายตาที่มองไม่เห็นนะอยู่มุมกระจกด้านข้างตัวนี้เลยนะคะแล้วก็กระจกหัวช้างของ Ford นะต้องบอกว่าตัวที่เป็น Next Gen เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะใครที่แบบขึ้นมาทดลองขับรถ Ford ของเราเนี่ยจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทำไมหูกระจกด้านข้างทำไมใหญ่มากๆเลยนะคะอันนี้คือข้อดีของเขานะคะเพิ่มความมองเห็นได้อย่างชัดเจนทางด้านข้างนั่นเองไม่บดบังเลยถึงจะบดบังเราก็ยังมีตัวระบบความปลอดภัยทางด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับตัวระบบกล้อง360องศาดูได้รอบคันเลยนะคะด้านข้างเห็นไหมตัวนี้จะติดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ยังมีตัวที่เป็นไฟส่องด้านข้างนะคะตัวรถด้วยนะเวลาเราไปจอดรถในที่มืดๆนะคะที่ อยู่แสงที่ไม่พอนะคะลำแสงตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกติดได้เลยนะคะว่าจะเป็นฟิล์มเป็น 40 60 80% เลือกได้เลยนะคะแล้วก็ชุดแต่งสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันมีให้เลือกเยอะเลยนะคะสามารถจุได้ถึง80 ลิตรเลยนะคะสามารถวิ่งได้ถึงที่เจ๊เอ๋ไปส่งรถลูกค้าก็จะถึงประมาณ เชียงรายนี่คิดนิดนึงไปส่งหลายจังหวัดนะคะไปส่งถึงเชียงรายเลยนะคะแต่ว่าต้องย้ำนะคะว่าเติมน้ำมันดีเซลนะ B10 B7 B20 นะคะรองรับได้ นะคะรองรับได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น ตัว Euro 5 แล้วนะคะรองรับในส่วนของตัว AdBlue มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าอย่าเพิ่งสับสนนะคะการเติมน้ำมันนะจะมี2ช่องนะคะตัวสีฟ้านะคะตัวนี้จะเติมน้ำยา AdBlue ให้นะคะแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อรถกับเราไปแล้วนะคะในส่วนของตัวน้ำยา AdBlue เนี่ยเราเติมให้ถังแรกฟรีแล้วก็จะมีถังสำรองให้อีก1แกลลอนให้นั่นเองนะคะแล้วก็ใครอยากจะซื้อติดรถไปด้วยนะคะเผื่อแบบว่าขับรถไปน้ำยา AdBlue หมดก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะคะตัวนี้เนาะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังนะคะก็พลาดไม่ได้เลยนะคะในส่วนของตัวที่ติดตั้งที่เป็นชุดเดียวกันกับตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเล่น two-tone ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะจะได้ไม่แบบว่าเบื่อกันเนาะแต่ว่าใครอยากได้เป็นแบบว่าสีเดียวกันก็ได้นะคะก็คือแจ้งมาได้เลยแจ้งความประสงค์มาได้นะคะตัวปลายท่อนะคะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะลูกค้าอยากได้เป็นปลายท่อที่เป็นทรงหมายเลข8หรืออยากได้เป็นทรงเหลี่ยมก็ได้นะคะใครชื่นชอบในศาสตร์ของตัวฮวงจุ้ยนะคะก็ส่วนใหญ่จะเลือกเป็นทรงหมายเลข8นั่นเองนะคะเพิ่มความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เงินทองขับแล้วมีเงินทองโชคดีความโชคดีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ที่เป็นรุ่นเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่างแบบ monotube นะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงล่างปีกนกอิสระให้นะคะ ทั้งหมด 4 ล้อเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ฝาท้ายกระบะตัวนี้นะคะ ฝาท้ายของเรานะ ตัวนี้จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ควบคุมง่ายดายเลยจากรีโมทนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านล่างนะคะ ตัวปุ่มกดด้านล่างเนี่ยจะอยู่ระหว่างตัวนี้นะตัว R กับตัว E นะคะ จะอยู่ระหว่างนี้นะ ปุ่มกดนะคะ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังเนี่ยก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าถอยนะ เห็นไหมว่าคุณผู้หญิงที่ตัวเล็กๆ เหมือนเจ๊เอ๋เนี่ยสามารถใช้ได้เลยรถเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ เพราะว่าจะมีตัวที่เป็นกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็กล้องรอบคันนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์ถอยด้านหน้าด้านหลังมีครบเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เวลาถอยเวลาจอดด้านข้างนะคะ เราสามารถดูได้เลย แล้วก็ดูวิวได้ในกล้อง 360 องศา ตัววิวกล้อง 360 องศาลูกค้าสามารถกดดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะง่ายดายในการใช้งานนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟท้ายให้นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความสวยงามให้ แล้วก็ยังป้องกันในเรื่องของการริ้วรอย หรือเวลาเราแบบเนี่ยตัวนี้จุดถอยตรงนี้เวลากระแทกนิดนึงนะคะ มันจะช่วยได้เยอะเลย ป้องกันการกระแทกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวสปอยเลอร์หลังด้านหลังเห็นไหมตัวนี้นะคะ เรา wrap หลังคาเรา wrap ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวสปอยเลอร์นะ ใครอยากจะติดครอบที่เป็นชุดของตัววิกเตอร์สามารถติดครอบเพิ่มได้ด้วย แต่เจ๊ว่าไม่จำเป็นนะ เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ เราติดแค่ชุดด้านหน้าด้านหลังก็พอนะคะ เดี๋ยวพามาชมพื้นที่ด้านแถว 2 กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊พาชมภายในนะคะสำหรับภายในของเรานะคะ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะภายในจะคุมโทนด้วยสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเดิมนะคะ เราทำการส่งมอบให้ลูกค้าคืนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่เห็นนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างนะรีบมารีวิวให้ลูกค้าชมก่อนนะคะ ก็ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นแบบว่าที่เจ๊รีวิวรถรุ่นเอเวอเรสต์สปอร์ตเยอะแล้วนะคะเนาะก็ดูแบบ คร่าวๆ ส่วนใหญ่เจ๊จะมาดูแบบให้ชมพวกชุดแต่งอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ แล้วก็เบาะนะเบาะของเขานะคะ ถ้าเป็นเบาะคู่หน้าเนี่ย ถ้าเป็นของรุ่นเอเวอเรสต์เนี่ยสปอร์ตนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ยกเว้นรุ่นตัวเทนนั่นเองนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าเห็นไหม แบบนี้นะคะ แล้วก็พวกพยงพยางอะไรเงี้ยเราก็ปูพรมให้เป็นพรม 7D ให้นั่นเองนะคะสำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นคอนโซลสีดำนะคะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดนะคะ piano black นะก็จะเป็นสีลายไม้นะคะ ที่เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว สำหรับหน้าจอนะคะที่เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คตัวนี้อัปเกรดให้เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วให้แล้วนะคะ แบบนี้เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ สามารถสั่งงานควบคุมดูโหมดต่างๆของตัวรถนะคะ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะคะ เดี๋ยววันไหนจะทำคลิปแบบว่าสอนในเรื่องของการใช้งานแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะ มีแอร์นะคะ แยกอุณหภูมินะคะ อิสระซ้ายขวานะคะ แยกฝั่งคนนั่งกับคนขับได้นะคะอุ้ยแอร์เย็นมากเดี๋ยวนะ ปิดพัดลมแอร์ก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครมีรองรับก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าไม่มีนะคะ ยังมีช่องเสียบสาย USB ให้นะคะ ตัวหัวเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 speed นะคะ เป็นเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 speed นะ เป็นเกียร์ ทรงหัวยาวนะคะ แล้วก็เป็นรุ่น 2025 มี auto start stop มาให้เรียบร้อยนะคะ มีตัวนี้จะเป็นตัวโหมดที่เป็นดูฟังก์ชันด้านหน้านะคะ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้จะเป็นตัวเตือนนะคะ ตัวกดตัวเตือนเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนาะ แล้วก็จะมีระบบ TSC ป้องกันการลื่นไถลออกนอกเส้นทาง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบโหมดปรับโหมดการขับขี่ให้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นตัว Ranger นะคะที่เป็นขับ 2 จะได้ทั้งหมดแค่ 4 โหมดนะ เจ๊เคยแบบรีวิวให้ดูแล้วนะคะ คลิปสั้นว่าการใช้งานกดเข้าไปดูเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีตัวที่เป็นที่พักแขนหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยด้านในจะมีตัวที่วาง ใส่ของเก๊ะนู่นนี่นั่นนะคะ มีให้นะคะ สามารถใส่ของได้นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมีแผงที่ควบคุมกระจกที่อยู่เป็นภายในนะ เอ้ยโทษทีเป็นแผงควบคุมไฟนะคะ ที่ส่องสว่างภายในตัวรถนะคะ แล้วก็มีช่องที่เก็บแว่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีระบบตัวที่เป็นที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะคะ ตรวจจับเม็ดน้ำฝนให้ด้วยนะ แล้วก็กระจกมองหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดแสงนะ เป็นแบบออโต้ให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวที่เป็นตัว ด้านหน้านะคะ ตัวนี้แบบนี้นะคะ ตัวที่ เขาเรียกว่าเป็นตัวหน้าจอดิจิตอลหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะ ตัวหนังสือก็จะเป็นเมนูภาษาไทยสามารถตั้งได้ ตั้งค่าเป็นเมนูภาษาไทยได้นะคะ ใช้งานง่าย แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนั่นเองค่ะ แผงด้านข้างนะคะที่มีปุ่มต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวควบคุมความเร็วนะคะ ล็อกความเร็วได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งขับตามนะคะสามารถขับตามรถคันหน้าได้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถดูเมนูต่างๆ ได้ที่หน้าจอนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดปกตินะคะ จะแจ้งเตือนที่หน้าจอให้ ที่วางแก้งด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะ แล้วก็ ด้านล่างแผงตัวนี้เยอะๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวไฟตัดหมอกเป็นไฟทับเอ้ยเขาเรียกว่าไฟทับทิมด้านหลังนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผงควบคุมในส่วนของตัวไฟหน้า สามารถตั้งเป็น manual หรือเป็น auto ก็ได้ตั้งได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับระดับไฟส่องสว่างที่อยู่หน้าจอด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจ้ามากๆ ลูกค้าสามารถปรับให้มัน drop ลงได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ย ตัวนี้นะคะจะมีปุ่ม central lock นะคะ สามารถปลด central lock ได้นะคะปลดประตูได้ เพราะว่าเวลาเราเติมน้ำมันเนาะเราต้องคลายล็อกให้เด็กปั๊มด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นปุ่มควบคุมนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับเป็น ไฟฟ้าได้นะคะเนี่ยปรับทัศนวิสัยนะคะในการมองเป็นไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะ มีตัวล็อกป้องกันเด็กนะคะ ล็อกกระจกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะปรับ ควบคุมแผงตัวที่เป็นกระจกนะคะ ด้านข้างกระจก 4 บานนะควบคุมเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่น Everest Sport ที่เจพาชมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้คันนี้ที่เจรีวิวนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่อยากได้รายละเอียดการดาวน์การผ่อนนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเจที่หน้าช่องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ